Rupiah, rupiah, rupiah.
รูเปีย
Uh, fifty million.
Fifty million
Yes, fifty million rupiah.
Fifty million
เออ
ห้าสิบล้าน
ห้าสิบล้าน
สิบล้านรูเปีย
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมตลาดบอนไซของอินโดนะครับว่าราคาจะแรงขนาดไหนนะครับไปชมกันเลยครับ นี่เป็นโซนโซนขายครับดูไม้ครับ เนี่ยครับไม้เขาก็จะออกแนว อ่าบิดบิดเหมือนกันนะครับอันนี้ ยังไม่ใช่ ที่สุดนะครับอันนี้เป็น อ่าตั้งโชว์ครับเป็นแนวโชว์ โชว์และขายนะครับต้นนี้ใหญ่มากเลยครับ ก็อันนี้เราเพิ่งลงเครื่องนะครับเรามา มาถึงแล้วแล้วก็มาที่งานเลยเรายัง ไม่ได้ไปที่โรงแรมนะครับ ไม้อันนี้มะสังบ้านเราไหม มะสังหรือมะแสงมะสัง หรืออะไร คล้ายๆมะสัง คล้ายๆไม้บ้านเรา มาดูโพบิดนะครับมาดูโพบิด ปอนะครับปอบ้านเรา บิดอย่างนี้เลย กี่ชั่วโมงครับจากไทยไปอินโดก็ประมาณ สามชั่วสามชั่วโมงครับที่ ที่ อาจารย์หลอดอันนั้นต้นอะไรคือ นั่นน่ะ คล้ายๆมะสังแต่ว่าไม่รู้ใช่หรือ เพมหน้านะครับเพมหน้านี้บิดเหมือนกัน เห็นปะ ทั้งนั้นเลยครับไม่รู้ชื่อใช่ไหมตอนแรกผมนึกว่ามะสัง อันนี้ก็ปอบ้านเรานี่เนาะ ปอโอ้เขาบิดกันอย่างนี้เลยเนาะ บิดโหดมากเลย เขาบิดทั้งปอนะครับแล้วก็อะไรนะ อ่า มะขาม เนี่ยมะขามน่าจะรู้จักกันดีนะครับ เลนโต้บอนไซ อืม ที่เขาทำ โอ้ ดูครับท่านนายกชอบแล้วไม่รู้ชอบอะไร โอ้โห เดินแป๊บเดียวช็อปแล้วครับ
เข้าเขาไม่เข้า
<laughs> ไม่ไม่เข้า
เรา
ยังไม่ครับ
บอกไทยแลนด์นะจากไทยแลนด์
อ๋อ อ๋อชอบ นี่ครับร้านขาย โอ้ นะ
ถามว่าต้นนี้เท่าไหร่
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ต้นนี้
เอามัด
ราคาเท่าไหร่ครับเอามา
เอามัด
How much?
ไซ
Nggak paham aku bahasanya.
No speaking.
You speaking English?
เออ
Not speaking. Rupiah.
No, of course not.
อ๋อเขาบอกว่าไม่ได้ขาย not for sale
อ่าฮะ
ไม่ได้ขาย
บิดโหดครับบิดจริง
ไม่ขาย
ใช่
สวยจริง
อันนี้เป็นโมกนะเนี่ย
โมกเหรอครับ
ต้นนี้ขายไหม
No.
No โอเค
โอเค
อ๋อ
แต่เขาว่าเขาขายแล้วกลับได้ดิไอ้พี่
หนึ่งแสนห้าหมื่นรูเปีย ก็ประมาณ อ่า หก
Ten ha, ten dolar.
อ่าบาท
Oh, baht.
หารสามร้อยอ๋อ ห้าสามสิบห้าโอ้สามร้อยโอเค ประมาณสามร้อย ก็พระเท่าบ้านเรานะ เยอะมากเลยใหญ่หล่อๆใหญ่ๆ อย่างต้นนี้นี่ เดี๋ยวซื้อใส่กระเป๋าไปฝากพี่เองอ่ะ <laughs> นี่ใส่ใหญ่ขนาดนี้ นี่โอ้โหต่อ หินสามก็มี นี่ครับบรรยากาศการขายไม้ ดูเขาบิด ดูเขาบิดครับ บิดโหดมาก โอ้
ให้ปลาไว้ มาถามว่าต้นเท่าไหร่
อะไรครับท่านนายก
เมื่อถามดูมันเอาไปไม่ได้เลยเนี่ย ถามว่าต้นเท่าไหร่
โอ้โหมะขาม
เนี่ยไอ้คน
อาซิม
ไอ้หนุ่มผมยาว
อ่ามันไปไหนแล้ว
พี่แก้วเรียกไปไหนด้วยนะ
เยี่ยซื้อไปแล้วไง เราก็เลยตามพี่แก้ว
โอ้มะขาม
อาจารย์เตือนไปแล้ว
ไม่ได้เขาตื้อไปแล้ว
ดูโอ้มะขามเขาบิด ดูครับไม้บิดบิดมากเลยนะอาจารย์รัก
ครับหยุด
บิด
หยุดสุดๆนะ
พื้นที่แสดงไม้ดูองค์โถงอลังการดีครับใช่ครับ ดูบิดทั้งเพมหน้าที่เราเคยเห็นนะครับที่เห็นในอินเทอร์เน็ตนะ นี่ครับเขาเอามาตั้งขายที่นี่นะโครงสร้าง ดู ไม่เบียดกันนะครับพื้นที่ขายของไม่เบียดกันเนี่ย โอ้ยไม่ใช่พื้นที่ไอ้แสดงนะครับ คือ คือโล่งมาก แล้วก็จัด display ได้แบบสวยงามมาก นะครับข้างในเดี๋ยวน่าจะพรุ่งนี้ อ่ามาดูราคาทามาริน
อ๋อแล้วก็หิ้วกลับก่อนอันนี้ก็พวกฝากนะเนี่ย
In dollar is
อ่า no no no
no rupiah
your
ลูเปีย
rupiah rupiah. Uh, fifty million.
fifty million
Yes, fifty million rupiah.
fifty million
ห้าสิบพัน
ห้าสิบเออ
ห้าสิบล้าน
ห้าสิบล้าน
ห้าสิบล้านอะไรเราเขาให้มาสองล้านจะหมดอยู่แล้ว
ห้าห้าสิบล้านนี่นั่นห้าสิบล้านอะไรเขาเรียกเป็นเงินอะไรรูเปียรูเปีย
รูเปีย
ห้าสิบล้านรูเปีย
เออเขาให้มาสองล้านรูเปีย
หารสี่ร้อยสามสิบแปด
ตีตีเป็นเงินเท่าไหร่เงินไทยเท่าไหร่
เดี๋ยวนะห้า
เออ
ล้านอันนี้สองล้านยี่ห้าเท่า
ก็ห้าสิบหารสามละ อืม
ยี่ห้าเท่าก็ประมาณสองแสนห้า
อ๋อเดี๋ยวที่ที่สวนพอมีต้นหนึ่งเหมือนเหมือนเนี่ยเนี่ย
สองแสน
นะ
ที่สวนบิดบิดนี่พอมีต้นหนึ่งเดี๋ยว
ขายหลักหมื่น
ไม่พัน
เออรายการละพันด้วย
พัน
สองแสนเหรอ
สองแสนห้าเนี่ยถ้าเพราะว่าหมื่นหนึ่งเนี่ยมาได้สองล้านห้าศูนย์
แต่การจัดหาเลย
ห้าสิบล้าน
Fifty million in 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 rupiah.
รูเปีย
If dollar is uh, one thousand maybe. One thousand uh, little
one thousand
maybe one thousand.
โอ้หลายแสนนะ
One thousand dollar.
สองแสน ดูโครงสร้างโอ้เขาโครงสร้างเขาดีมากเลย โอ้โห ใส่อันนี้ใส่ไทเกอร์ครับอาจารย์ หรือใส่อะไรนะ
น่าจะไทเกอร์
ใส่ไทเกอร์เนาะเออใส่ไทเกอร์โครงสร้างเขาอลังการมาก โอ้ยนึกว่ามะขามเทศไม่ใช่ใช่ไหม อันนี้ อันนี้ นึกว่าต้น น้ำยุบยับ
อืมใหญ่ เห็นมาแม่บ้านเรา
อ่าเชอรี่ โอ้โหร้านขายของนี่ ร้านขายบอนไซนี่เยอะมากแล้วเขาก็ ขายแบบจบๆขายแบบ ใช้อลังการอ่ะ นี่มีเทียนนะโครงสร้างเทียนเขาดีมากเลยอาจารย์ อ๋อนี่เขาเขียนราคาติดอยู่นี่ หรือว่าไม่ใช่ราคา นี่ครับ โอ้โหเทียนทะเลไซส์กำลังดีเลย อ๋อ สิบห้า เจ ที หรือว่า ราคา เทียนทะเล เยอะนะครับเทียนทะเลโครงสร้างดีๆเลย โอ้โห เออเทียนทะเลเขา ไซส์น่ารักดี ที่ทำขายนะครับ นายกจะชอบอีกแล้วนายก นายกน่าจะชอบหิน สุดๆครับ พี่ออดโคราช มีเข็มด้วย คนขายหิน มาแล้วครับท่านนายก นายกจะชอบหินเนี่ย
ถ้ามันสร้างเนี่ยมันจะไม่ได้สร้างให้สวย
นี่ครับหินหินเดี๋ยวนี้เขาก็
ต้องไปหาเจ้าของ
เดี๋ยวนี้เขาเล่นหินกันนะครับประกวดหินอะไรเงี้ย ยังไงเออเออยังไง กี่รูเปีย มีเลขเหรอนี่นะ ไม่ใช่ ไพ่อ่ะ เอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปอยู่นี่ พึ่งหัวนู่นต้นมะขามอ่ะ
ราคาค่อนข้าง ราคาค่อนข้างแรงนะครับ ที่ไหนครับที่อินโดครับผม ดูต้นนี้ นี่ลวดน่าจะกี่ร้อยโลนี่ <laughs> ลวดกี่โลนี่ โอ้โห สุดจัด เนี่ยมาดูสนทะเล สนทะเลต้นนี้ โอ้ โคตรโหด คุณดูครับ น่าจะสนทะเล น่าจะใหญ่ใหญ่มาก จบจบด้วย อ่า โอ้ สนทะเลเขาไปไกลมากเลย ต้นใหญ่มากนี่คืออันนี้เล็กนะครับต้องบอกว่าเล็ก มาดูต้น มาดูต้นนี้ โอ้โหนี่โคตรสนทะเล ใหญ่มากครับ โอ้ดูการสร้าง ครับดูการสร้างของเขา โอ้ต้นใหญ่มากจริงนะครับกระถางสองเมตรได้ไหม เลือกกิ่ง สุดๆเลย สุดๆนายกน่าจะเอาหินจนได้นะดูทรงแล้ว <laughs> วนหินหลายรอบแล้ว ซี ไอ ดูฝั่งนี้ โอ้ ได้ไหมโอเค โอ้ ท่านนายกเดินชอบกระจาย ไทยแลนด์ โอ้ Amazing มากดู เต็มหน้า เต็มหน้าเขาโอ้สุดๆนี่ครับ เทียนทะเลยอด ยอดยอด เทียนทะเล สวยเนาะโครงสร้างเขาอย่างเงี้ยถ้าทำได้สุดยอดมากเลย นี่ครับเขาอยาก present บอนไซเขา โอ้
เอาที่มาเดือด
ยอด ว้าว fantastic เขาบอกว่า
นี่ก็ปล่อยบ้านเรา
คือ I love บอนไซ โอ้ โอ้
Thailand have more this one
ต้นอะไรพี่ปอต้นอะไร ต้นอะไร
this one อันนี้ละคอย
ข่อย
อ่าคอยบ้านเราคอย
โอ้ต้นข่อยนี่ครับ
กิ่งมันจะแตกมากถ้าคุณทับกิ่งไม่เป็นนะเฮ้ยเด็ดนะ ใช่กระจายทุกทิศทาง เออ
<laughs> อยากรู้ราคาไม้บ้านเขาครับ
โหด
ก็โหดโหดนะ
คุย คุยกันห้าสิบล้าน million
คุยกันเรื่องห้าสิบล้านนะครับอย่างมะขามเมื่อกี้ก็ต้นห้าสิบล้าน
อ่าอันนี้น้ำลม
น้ำพรม
ลม
โอ้อินอินโดก็มีน้ำพรมเหรอ
แย่ เอ้ยน้ำพรมมีด้วยเว้ย
เออน้ำพรม
ฮะ สารเฟี้ยนหรือน้ำพรม
อันเซียน โอเค
เออ
โอ้โหเทียนทะเล เทียนทะเลนี้เป็นไม้ทั่วไปของเขาแล้ว นี่ข่อย ข่อย ข่อย
ให้ให้
อ๋อไม่ Thailand name ข่อย
ให้
ไทยคอไข่
ให้
ยาก
ส stem root ส
อ่า
สเตสแตนบลู
อ่า
สแตนบลูแอดปลัดโอ้จำไม่ได้เลย
เออ
นี่คือข่อยนะครับข่อยบ้านเรา This is the art stand brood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  โอเคนี่ไทยอินโด
Indonesia.
อินโดนีเซีย
Salam oleh Taiwan.
ได้โอ้โห
China. China.
ไทยแลนด์ฮะ
Wow, keren, keren, keren.
ฮักโบดอ่ะ มีน้ำผมอันนี้ไม่ใช่น้ำผม
Thailand, Thailand,
ไทยแลนด์ไทยแลนด์โอเค
Thailand.
เออ
Mangan durung, mangan durung.
อ่า
Eh, mangan dingin, mangan.
เอาเรื่องเอาเลย
มีมีมีเบียร์ไหมมีเบียร์เบียร์
มีเบียร์ไหม ไม่ตามหาเบียร์แล้ว
Jadi sana buat dalam kota tahu kia aja.
Dodok dikit, dodok. Dodok, dodok.
Dodok ngomong karo wong Thailand gak berjamaah bae dodok dodok.
โอ้โห มีหมวก This is the art of Greek Yusuf or India อ่า artist from India demo ที่งานนี้ว้าวหมวก ใช่งาน หนามพรม
Orang Indonesia
เอ้ยไม่ใช่หนามพรม
Orang Thailand sama
Ya iyalah, sama him him
wajah-wajahnya wajah Indonesia.
Indonesia.
เขาได้เปรียบอะไรอยู่ เขาไม่ได้เปรียบอะไรอยู่ Where is the
โอ้ บอนไซต้นของอินโดเขาโครงสร้างอลังการมากครับ ใช่ครับ นี่โครงสร้าง หลายต้น ดูเขาฮือฮามากครับที่ทำไทยมา เขาชอบ โอ้บึกบึนจริง แต่ละต้น ไม้ขายนะครับไม่ใช่ไม้ประกวด ไม้ขาย เขาขายไม้กันขนาดนี้ นี่ไม้ขาย โอ้โห มันบิด โน่นจานแก้วมาแล้วหาไม่เจอ ไอ